เล่าเช้านี้ครับท่านผู้ชมครับเราว่ากันต่อไป อ่ะตัดกลับมาในส่วนของทางเพื่อไทยเมื่อวานนี้ก็คือฮานะ นายรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินมาทำเนียบ แล้วก็ปรากฏว่าบางช่วงตอนที่ลงมา นักข่าวทักทายนะ ว่าเดี๋ยวจะใส่ชุดซานต้าหรือเปล่า
ค่ะ
ท่านนายกเดินชูกันยกขากางเกงให้ดูเลย
ให้ดูถุงเท้าค่ะ
นี่ไม่สังเกตเห็นเหรอ
โอ้คุณไม่สังเกตอุตส่าห์ไม่เดินเข้ามาตั้งนานไม่เคยสังเกตเลยต้องทำให้
ระวังหัวนะ
ระวังหัวนะ โอ้โหพวกคุณไม่ช่างสังเกตเลย
สังเกตดีถล่มชัดๆเลยท่านนายก
ไม่เอามันก็ดูไม่ค่อยเรียวเท่าไหร่
มองไม่เห็น
นี่ท่านผู้ชม กล้องเราโฟกัสอยู่ที่รองถุงเท้านะ สีเหมือนที่น้องไบร์ทเมื่อวานใส่ชุดสีแดง วันนี้น้องไบร์ทใส่ชุดสีเขียว
ค่ะ
บังเอิญพี่ไม่เคยประสานกับใครไม่งั้นพี่จะใส่สีแดงมาประกบกับน้องวันนี้สีเขียว
ค่ะ
อ่ะนี่พูดถึงถุงเท้าไม่ใช่เหรอ
ค่ะถุงเท้าท่านนายก
ท่านผู้ชม และนายกก็บอกเดี๋ยวเย็นนี้เจอกันเพราะอะไรเหรอน้องไบร์ท
เพราะว่ามีทานเลี้ยงค่ะกับสื่อมวลชนประจำทำเนียบรัฐบาลนะคะ
นี่ คือมติชนเนี่ยเขารายงานนะ คุณเศรษฐาเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้เรื่องถุงเท้าสีแดง ว่าเป็นแฟนลิเวอร์พูลหงแดง แล้วใส่ถุงเท้าแดงมา 20-30 ปีแล้ว ถุงเท้าท่านนายกเนี่ยมีหลายสี ทั้งน้ำเงินฟ้าเขียวเหลืองสีแสดก็มีสีส้มใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใส่ล่ะ เวลาเห็นใส่ถุงเท้าแดงเพราะชอบสีแดงมากที่สุดนี่นายกเคยพูดเอาไว้มติชนเขาบอกนะ
ท่านชอบสีแดงค่ะ
เดี๋ยวไหนเกิดใส่สีแสดมันจะทำยังไงกัน ท่านผู้ชม ขณะที่เสร็จสรรพขึ้นไปประชุมกรมน.ขอให้กรมน.เข้ามามีบทบาท ในการ ดูเรื่องความมั่นคงทางปากท้อง
ค่ะ
และความเดือดร้อนของประชาชน นอกเหนือจากความมั่นคงทางทหาร
ค่ะ ความมั่นคงด้านชีวิตและความเป็นอยู่ของประชาชนนะคะ ท่านบอกปัจจุบันเนี่ยจะต้องมุ่งไปทางนี้ด้วยนอกเหนือจากความมั่นคงสถาบันหลักของชาติ
และตกเย็นน้องไบรท์ พาลูกชายสองคน เน่
คุณน็อ
ลงมาจากตึกไทยคู่ฟ้าน้องไบรท์บอกสิใคร
ปกับคุณแนบค่ะ คุณน็อปก็คือคุณณภัทรทวีสินนะคะ เป็นลูกชายท่านนายกคนโตค่ะ
สูทสีน้ำตาล
ค่ะ แล้วก็คุณแนบนี่คุณวรัตน์ทวีสินท่านนี้คนกลางนะคะ ลูกชายคนกลาง
นี่ แล้วดูนายกเปลี่ยนเป็นเสื้อสีแดง
ค่ะ
เนคไทสีเขียวสลับลายขาว
นี่
ถึงจะไม่ใช่ซันตาคลอสก็ใกล้เคียงแล้ว
ค่ะ
ขาดแต่หนวดเคราแล้วหมวกแล้วโอ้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  ลูกชาย คนที่สีน้ำตาลเนี่ยเราเคยเห็นตอนหาเสียง
คนกลาง อ๋อใช่ใช่ใช่คุณน็อปค่ะคุณน็อป
จำได้ไหม
ค่ะไปลงพื้นที่กับคุณพ่อ
และเป็นยังไง บรรยากาศสื่อสารมวลชน มีซุ้มอาหารโอ้มหาศาลทีเดียวน้องไบรท์
บรรยากาศคึกคักมากค่ะนี่ทานอาหารร่วมกันอย่างนี้ค่ะ จริงๆลูกชายคนกลางท่านนายกคุณแนบอะใส่ถุงเท้าสีเขียวข้างหนึ่งสีแดงข้างหนึ่งเหมือนคุณพ่อด้วยนะคะ
เอาเหรอ
นักข่าวยังแซวเลยว่าสลับกับคุณพ่อใส่หรือเปล่า ค่ะ
ถ้าไม่เรียกว่าเป็นนายกรัฐมนตรีที่มีสีสันที่สุดจะเรียกว่ายังไงใช่ไหม
ค่ะ
ทักทายสื่อสารมวลชน นั่งพูดคุยอย่างเป็นกันเอง บรรยากาศหน้าตึกไทยคู่ฟ้าคุณเศรษฐาบอก ได้ทราบว่าไม่ได้จัดงานอย่างนี้มานานแล้วนะ ต่อไปนี้จะพยายามจัดทุกปีนะ หน้าตึกไทยคู่ฟ้าเลย ก็ยังถามกันอยู่นั่นน่ะ ขณะที่หลังจากนั้น ถ่ายภาพโบใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วมีภาพที่คุณเศรษฐาโพสต์เองนั่งแถวหน้ายกแข้งยกขากันทีเดียวลักษณะของความเป็นกันเองเนี่ยน้องไบรท์
นี่ถ่ายรวมเนี่ยค่ะ
ทีวียังไม่ได้ค่ะ ด้านหลังโตข้างหลังวิดีโอพร้อมไหมคะ
อ้าว นี่
นี่ท่านนายกท่านนั่งท่านี้
ยังไงกางเกงก็เด่นน้องไบรท์
ค่ะ
เห็นไหม
ท่านเปลี่ยนเป็นเกงสีแดงค่ะ
เสื้อสีเขียวนะ
ค่ะ
รายการ สนุกสนุกต่อไป
บางช่วงบางตอนก็พูดกับสื่อสารมวลชนสวัสดีปีใหม่ ขออภัยถ้าในรอบปีที่ผ่านมาอาจจะใช้คำพูดไม่เหมาะสมรวมถึงอาจจะชักสีหน้าไปบ้างเพราะเป็นมนุษย์แต่มีความตั้งใจดีจริงๆ
ค่ะ
อาจจะมีคำพูดคำจาบางประการหรือชักสีหน้าเนี่ย
ก็จะปีใหม่แล้วนะครับก็ขอใช้โอกาสนี้ที่เรามาร่วมสังสรรค์กันโชคดีมากวันนี้อากาศดีนะครับแล้วก็เห็นบอกว่าไม่ได้ทำกันมาหลายปีแล้วตรงนี้ นะครับก็จะพยายามทำให้เกิดบรรยากาศอย่างนี้ นะครับทุกๆปีนะครับ เรื่องคำถามคำตอบเรื่องที่เราอยู่ด้วยกันมา3 เดือนนะครับถ้าเกิดมีอะไรที่ผมพูดจาไม่เหมาะสมหรือว่าชักสีหน้าหรือแสดงอะไรที่มันไม่เหมาะไม่ควรก็กราบขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยเพราะผมคือคนเหมือนกันนะครับทำงานมามันก็มีเหนื่อยบ้าง นะครับแต่จริงๆแล้วไม่ได้คิดอะไรนะครับพี่น้องสื่อมวลชนทุกคนก็คง อยากให้บ้านเมืองเดินไปข้างหน้าได้นะครับก็เช่นเดียวกันกับผมกับทีม รัฐมนตรีทุกพรรควันนี้ก็มีทุกพรรคนะครับที่มากันนะครับไม่ได้แบ่งแยกไม่ได้มีการแตกแยกอะไรทั้งสิ้นนะครับก็พูดคุยกันนะครับอยู่ด้วยกันก็มีเรื่องที่เราเห็นด้วยไม่เห็นด้วยแต่ว่า เรามี314เสียง นะครับเรามาเพื่อจุดมุ่งหมายเดียวกัน เราไม่ได้มาเล่นการเมืองเรามาเพื่อยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนให้ดีขึ้น และในที่สุดก็จะส่งต่ออนาคตที่ดีกว่า ให้กับลูกหลานของพวกเราทุกคนขอบคุณครับ
นี่ ท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีมหาดไทยอาจจะติดมาตั้งแต่รัฐบาลประยุทธ์
ค่ะ
รัฐบาลประยุทธ์เนี่ยทุกวันจันทร์นะ
ใส่ชุดข้าราชการ
คุณอนุทินก็เลยจะดูแปลกไปสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
เมื่อภาพที่ปรากฏรวมกับคนอื่น จะเห็นภาพแบบนี้